ต้มปลาปึ้งพี่น้อง ปังปึ้ง ใส่ใจก็พอไม่ต้องใส่เนื้อนะคะ ใส่แต่หอมแดง ขอบคุณที่รับชม จบ ขอบคุณนะคะ ไอ้ก็คืนพลอย พี่น้อง ว่าสิกินไอ้ปนเห็ดบ่ได้กินซ้ำ ไฟไหม้หม้อ ว่าสิกินไอ้ปนเห็ดบ่ได้กินซ้ำ ไฟไหม้หม้อ คือคืนพลอย คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้มีเมนู ต้มปะปึงพี่น้อง ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผาเผาแล้วไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผาเผาแล้ว ว่าสิกินไอ้ปนเห็ดบ่ได้กินซ้ำ ไฟไหม้หม้อ เอาข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ ผักใส่ลาบพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วชูรส พริกป่น เอาแล้วเอา ไปล้างล้างให้สะอาดเอาบักนาว เอามะนาว ใส่ พริกปิด แซ่บแซ่บไปพี่น้อง ก้อยบรินไหม ก็แซ่บ ล้างแล้ว ต้มปลาปึ้งพี่น้อง ปังปึ้ง อ้ายขอกินแล้วคงสิแซ่บอยู่ มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้มีเมนู ต้มปะปึ้งพี่น้อง ผักใส่ลาบพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วชูรส พริกป่น คือคืนพลอย คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิกินไอ้ป่นเห็ดบ่ได้กินซ้ำ ไฟไหม้หม้อ อ้ายข้อยกินแล้วคงสิแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บไปพี่น้อง ก้อยบรินไหม ก็แซ่บ ไอ้ก็คืนพลอย พี่น้อง มันตะน้อยได้ว่าปะปึ้งเนาะพี่น้องขั้นตะใหญ่ก็สิเอิ้นปะปึ้งพี่น้อง ตำแจ่วแจ่วบองพี่น้อง เปรี้ยวพี่น้อง บ่ต้องใส่หยัง ก้อยบักดินไหมพี่น้องพี่ พี่ เห็นหมูเขาก้อยก็ก้อยน้ำหมูเพิ่นกินคือเป็นตาแสบหว้าเนาะลองเบิ่ง ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ คือคืนพลอย คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายข้อยกินแล้วคงสิแซ่บอยู่ คือคืนพลอย คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บไปพี่น้อง ก้อยบรินไหม ก็แซ่บข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผาๆแล้วก้อยบักดินไหมพี่น้องพี่ พี่ เห็นหมูเขาก้อยก็ก้อยน้ำหมูเพิ่นกินคือเป็นตาแสบหว้าเนาะลองเบิ่งน้อยพี่น้อง อ้ายข้อยกินแล้วคงสิแซ่บอยู่ มันตะน้อยได้ว่าปะปึ้งเนาะพี่น้องขั้นตะใหญ่ก็สิเอิ้นปะปึ้งพี่น้อง ตำแจ่วแจ่วบองพี่น้อง เอาแล้วเอา ไปล้างล้างให้สะอาดเอาบักนาว เอามะนาว ใส่ เฮ็ดปิด อ้ายขอยกินแล้วคงสิแซ่บอยู่ ไอ้ก็คืนพลอย พี่น้อง ขอบคุณที่รับชม จบ ขอบคุณนะคะขอข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ ใส่มะนาวด้วยนะคะใส่ใจด้วย ใส่ใจก็พอไม่ต้องใส่เนื้อนะคะ ใส่แต่หอมแดง ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลากดแล้วพี่น้องเนาะ ทอดปลากดเด้อ มาทานด้วยกันนะคะ ผักใส่ลาบพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วชูรส พริกป่น มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้มีเมนู ต้มปะปึงพี่น้อง ให้หนูกินข้าวเหนียวอิ่มพี่น้อง เดี๋ยวให้หนูกินข้าวต่อ ใส่ใจก็พอไม่ต้องใส่เนื้อนะคะ ใส่แต่หอมแดง ใส่มะนาวด้วยนะคะใส่ใจด้วย เปรี้ยวพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังเปรี้ยวพี่น้อง บ่ต้องใส่หยัง ใส่มะนาวด้วยนะคะใส่ใจด้วย คือคืนพลอย คลิปนี้ซ้ำเนื้อพี่น้องเนื้อเปรี้ยวพี่น้อง บ่ต้องใส่หยัง ใส่มะนาวด้วยนะคะใส่ใจด้วย แซ่บแซ่บไปพี่น้อง ก้อยบรินไหม ก็แซ่บ แซ่บแซ่บไปพี่น้อง ก้อยบรินไหม ก็แซ่บ ใส่มะนาวด้วยนะคะใส่ใจด้วย น้อยพี่น้อง เปรี้ยวพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังเอาข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ ให้หนูกินข้าวเหนียวอิ่มนะพี่น้อง เดี๋ยวให้หนูกินข้าวต่อ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผาๆแล้ว